ขอความเจริญสุข มายัง ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผมพ่อยอดว่านเก้าสิบเก้า ก็จะเอาเรื่อง นิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติให้ทุกคนได้ฟัง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย วันนี้ก็จะเล่าในเรื่อง ราชสีห์ติดหล่ม ให้ทุกคนได้ฟัง เชิญรับฟังได้เลยนะครับสาธุสาธุ นิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติในเรื่อง ราชสีห์ติดหล่ม ในนิทานเรื่อง คุณาชาดก การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว์เกิดเป็นราชสีห์ อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง กับตัวเมียอีกตัวหนึ่ง วันหนึ่ง ได้เวลาที่ราชสีห์จะออกหากิน เมื่อขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเขา มองดูสัตว์น้อยใหญ่ที่มาหากินอยู่ข้างสระใหญ่ ข้างล่าง จึงได้เห็นว่า ในสระนั้น มีดินดอนที่เกิดจากเปลือกตม อยู่ดอนหนึ่ง พอเปลือกตมแห้งก็มีหญ้าอ่อนเกิดขึ้น มักจะเป็นที่ หากินของกระต่ายเนื้อแมว และสุนัขจิ้งจอกเสมอ ในวันนั้น มีเนื้อตัวหนึ่ง กำลังยืนแทะเล็มหญ้าอ่อน อยู่ที่ดอนนั้น ราชสีห์เห็นเนื้อนั้นแล้ว ก็หมายใจว่า จะจับกินเป็นอาหารในวันนี้ จึงกระโดดลงจากเขา วิ่งไปด้วยความเร็ว แต่เนื้อได้ยินเสียงเสียก่อน จึงวิ่งหนีไปได้ วุดวิด ราชสีห์วิ่งมาด้วยความเร็ว ตกลงไปในบ่อโคลนตม ไม่สามารถขยับเขยื้อนขึ้นมาได้ ยืนอดอาหารอยู่อย่างนั้น ถึงเจ็ดวัน ในวันที่เจ็ด ได้มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง เที่ยวหากิน มาที่นั่น พอเห็นราชสีห์ เขาก็ตกใจกลัว จะวิ่งหนีไป ราชสีห์จึงร้องเรียกมันให้ช่วยเหลือว่า สุนัขจิ้งจอก ท่านมหาจำเริญ ท่านอย่ากลัวไปเลย เราติดอยู่ในลมนี้ ได้โปรดช่วยเราด้วย สุนัขจิ้งจอกนั้น จึงพูดว่า ท่านราชสีห์ ถ้าข้าพเจ้าช่วยเหลือท่าน ขึ้นมาแล้ว เกรงว่าท่านจะกินข้าพเจ้าเสียนะสิ ราชสีห์จึงพูดว่า อย่ากลัวไปเลย เราไม่กินท่านดอก มีแต่จะตอบแทนบุญคุณท่าน นั่นแหละ จงหาวิธีช่วยเรา ขึ้นไปที่ สุนัขจิ้งจอกได้ฟังราชสีห์ พูดเช่นนั้น จึงตกลงใจเข้าไปช่วยเหลือ ด้วยการ ตะกุยเล่น ขอบเท้าทั้งสี่ ทำเป็นร่างให้น้ำไหลเข้าไป พอน้ำไหล เข้าไป ทำให้เล่นอ่อน มันจึง เข้าไปดุนท้องราชสีห์ พร้อมพูดกระตุ้นว่า พยายามเขาท่านพยายามเขาใกล้จะหลุดแล้ว ราชสีห์จึงกระโดดขึ้นจากลมได้ พักอยู่ครัวหนึ่ง แล้วลงไปอาบน้ำในสระนั้น ขึ้นมาล่าควายป่าได้ตัวหนึ่ง ได้มอบเนื้อส่วนหนึ่งให้สุนัขจิ้งจอก พร้อมกับพูดว่า กินเสียเถิดสหาย ให้สุนัขจิ้งจอกกินอิ่มแล้วตัวเองจึงกินที่หลัง ลำดับนั้น สุนัขจิ้งจอกได้กัดเนื้อก้อนหนึ่งคาบไว้ เมื่อราชสีห์ ถามว่า จะทำอะไร มันจึงพูดว่า ข้าพเจ้ามีภรรยาอยู่ตัวหนึ่ง นอนรออาหารอยู่ที่ถ้ำ ราชสีห์จึงพูดว่า ถ้าเช่นนั้น พวกเราไปด้วยกัน แม่ตัวเองก็คาบเนื้อชิ้นหนึ่ง ไปเพื่อนั่งราชสีห์เช่นกัน พาสุนัขจิ้งจอกไปที่ถ้ำ แล้วซักชวนให้มาอยู่ที่ถ้ำใกล้ชิดกัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ราชสีห์และสุนัขจิ้งจอก ก็ได้ออกหาอาหารด้วยกัน เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน เมื่อเวลาผ่านไป นางราชสีห์ และนางสุนัขจิ้งจอก ได้ออกลูกคนละสองตัว สัตว์ทั้งหมดอยู่กลมเกลียวกัน เป็นอย่างดี แต่แล้ว ต่อมาวันหนึ่ง นางราชสีห์เฉลียวใจว่า ทำไมหนอ ราชสีห์สามีเล่า จึงได้รักนางสุนัขจิ้งจอก และลูกมัน เหลือเกิน หรือจะมีการชมเชยกัน เสียแล้วล่ะ เราจะขับไล่นางสุนัขจิ้งจอก และลูกของมัน ให้หนีไปเสีย พอถึงเวลาราชสีห์และสุนัขจิ้งจอก ออกหากิน นางจึงได้ไปขับไล่ นางสุนัขจิ้งจอก ให้หนีไปอยู่ที่อื่น ฝ่ายนางสุนัขจิ้งจอก พอสามีกลับมาแล้ว ก็เล่าเรื่องนั้น ให้ฟังและชวนกันกลับ ไปอยู่ที่ถ้ำของตนตามเดิม สุนัขจิ้งจอกจึงเข้าไป หาราชสีห์ และพูดว่า นาย ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ก็นานแล้ว ธรรมดาผู้ที่อยู่นานแล้ว ธรรมดาผู้ที่อยู่นานนานนัก ย่อมไม่เป็นที่พอใจ ของเจ้าของบ้าน นางราชสีห์ภรรยาของท่าน คุกคามลูกและภรรยาของข้าพเจ้าแล้ว ขอท่านพึงรับทราบไว้ พวกข้าพเจ้าขอลาไปละ ราชสีห์ได้ฟังคำของสุนัขจิ้งจอก แล้วจึงได้เล่าเรื่องสุนัขจิ้งจอก เป็นผู้มีบุญคุณ ช่วยเหลือชีวิตตน ขึ้นจากโคน ขึ้นจากโคลนตม ให้นางราชสีห์ฟัง พร้อมทั้งกล่าวเป็นคาถาว่า ถึงแม้ว่ามิตรจะมีกำลังด้อยกว่า ตั้งแต่อยู่ในมิตรธรรม เขาชื่อว่าเป็นมิตรเป็นญาติ เป็นเผ่าพันธุ์ เป็นมิตรและเป็นเพื่อนของเรา นี่นางผู้มีเขี้ยวแหลมคม เจ้าอย่าได้ดูหมิ่นสุนัขจิ้งจอก ผู้ให้ชีวิตแก่เราอีกเลย นางราชสีห์ฟังคำนั้นแล้ว จึงขอโทษสุนัขจิ้งจอก แต่นั้นมา สัตว์ทั้งหมดก็อยู่อย่างกลมเกลียวกัน เหมือนเดิม เป็นมิตรกันตลอด เจ็ดชั่วตระกูล นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มิตรแท้ ย่อมช่วยเหลือให้พ้นภัยได้ บัดนี้ก็จะขอยุติในการเล่าเรื่องนิทานชาดก พระเจ้าห้าร้อยชาติ ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ทุกๆท่านเถิด และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดีสวัสดีครับสาธุสาธุ